Yeah. ร้อนแบบนี้ ไฟดับก็ไม่ช่วยอะไร ใครเปิดฮีตเตอร์ในร่างคนนะเธอเดินเข้ามาคนก็หันตามเหมือนหลุดมาจากรันเวย์สามย่านเสื้อผ้าไม่ใช่ประเด็นใหญ่ แต่ลุคเธอร้อนแรงกับแดดไทยบอกเลยไม่ไหวนี่ไม่ได้เล่น เจอคนจริงหัวใจก็ไม่เย็น ใครมองว่าเธอธรรมดา ขอโทษนะ แม่งมองตาไม่ถึง ฉันมันพังตั้งแต่ประโยคแรกเธอยิ้มเบาๆแต่ใจฉันแตกไม่ต้องเสยผมก็ทำให้แพ้ เธอคือคำว่าวายป่วงที่เดินได้ เต้นได้สนุกสุดใครใจละลายตั้งแต่บ่ายโมงแค่หายใจยังทำคนหลงใครจะทนไหวก็เก่งเกินคนเธอมันร้อนแบบไม่ออมแรงหยอดทีเดียวคนพังกันเป็นแทบ บอกเลยว่าเธอเล่นของแรงฉันไม่รอดยอมแพ้แบบแฟร์ พอจะไรคนก็ไล่รัว ฉันแค่ดูก็หัวใจช็อต ไม่รู้เธอรู้ไหมว่าเธอหัดเดินสวนทีคือมันโดนรถชนอ่อนป่วนใครจะไปตั้งรับทัน ใจมัน run แบบไม่มี plan เห็นหน้าเธอแล้วอยาก reset ชีวิตเขาเกิดใหม่เป็นแฟนเธอได้ไหมวะ ไม่ต้องเล่นไว้กันหนักใจ ไม่ต้องจุดไฟก็ทำให้ melt ไม่ใช่พระอาทิตย์แต่เธอทำโลกฉัน burn โอ้ยเธอมันไฟไม่ระดับเผาเซิร์ฟเวอร์ไม่ต้องเล่นมันก็หนักใจ ไม่ต้องจุดไฟก็ทำให้ melt ไม่ใช่พระอาทิตย์แต่เธอทำโลกฉัน burn โอ้ยเธอมันไฟไม่ระดับเผาเซิร์ฟเวอร์ดัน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  ดัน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 ดันดันดัน Ooh, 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 yeah. ไอเธอมันร้อนแบบไม่ออมลานเธอยิ้มเบาๆแต่ใจฉันแตก ไม่ต้องเสยผมก็ทำให้แพ้เธอคือคำว่า I ที่เดินได้ เธอมันร้อนแบบร้อนร้อนอะไรใจละลายตั้งแต่บ่ายโมงแทบบ่ายโมงแค่บ่ายโมงแค่หายใจยังทำคนหลงใครจะทนไหวก็เก่งเกินคนร้อนแบบไม่ออมแรงหยอดทีเดียวคนตั้งกันเป็นแทบ บอกเลยว่าเธอเล่นของแรงฉันไม่รอดยอมแพ้แบบฟ้าฟิลโพสอะไรคนก็ไล่รัว ฉันแค่ดูก็หัวใจช็อต ไม่รู้เธอรู้ไหมว่าจะหักเดินสวนทีคือมันโดนรถชนอ่อนอ่อนอ่อนใครจะไปตั้งรับทัน ใจมัน run แบบไม่มี plan เห็นหน้าเธอแล้วอยาก reset ชีวิตเขาเกิดใหม่เป็นแฟนเธอได้ไหมวะ ไม่ต้องเล่นไม่ก็หนักใจ ไม่ต้องจุดไฟก็ทำให้ melt ไม่ใช่พระอาทิตย์แต่เธอทำโลกฉัน burn โอ้ยเธอมันไฟไม่ระดับเผาเซิร์ฟเวอร์ใครจะไปตั้งรับทัน ใจมัน run แบบไม่มี plan เห็นหน้าเธอแล้วอยาก reset ชีวิตเขาเกิดใหม่เป็นแฟนเธอได้ไหมวะ ไม่ต้องเล่นไว้ก็หนักใจ ไม่ต้องจุดไฟก็ทำให้ melt ไม่ใช่พระอาทิตย์แต่เธอทำโลกฉัน burn โอ้ยเธอมันไฟไม่ระดับเผาเซิร์ฟเวอร์